ข้อ สามสิบสาม ผู้ที่ได้รับการยกยกย่องว่าเป็นพระบิดาแห่งกฎหมายไทย ได้แก่ข้อใด ข้อหนึ่ง กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ ข้อสอง กรมพระกำแพงเพชรอัครโยธิน ข้อสาม กรมพระจันทบุรีนฤนาถ ข้อสี่ สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ อ่ะทีนี้เขาถามว่าข้อนี้ถูกไหม เขาถามว่าใครเป็นพระบิดาแห่งกฎหมายของไทยนะ มีใครรู้บ้างเอ่ยว่าพระบิดาแห่งกฎหมายของไทยคือใคร แหมต้องมีคนคุ้นๆแน่เลย ใช่ น้องทุกคนต้องเคยได้ยินคำว่าวันละพีมาก่อนถูกไหม มีใครเรียนนี้ มีใครเคยเห็นใครเรียนนิติแล้วไม่รู้จักวันละพีไหม วันละพีเนี่ยถือเป็นวันที่สำคัญสำหรับคนที่เรียนนิติศาสตร์เลยนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าวันละพีเนี่ย มันคือวันสำหรับ สมสมเด็จพระเจ้ากรมวงศ์วงศ์เธอกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ ซึ่งพระองค์เนี่ยมีฉายาเดิมว่าพระองค์เจ้าละพีพัฒนศักดิ์ ซึ่งวันละพีเนี่ยถือเป็นวันของพระบิดาของกฎหมายไทย ซึ่งวันแห่งกฎหมายไทยก็คือ กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์นั่นเองนะ ถามว่าพระองค์มีความสำคัญอย่างไร พระองค์เนี่ยมีพระราชกรณียกิจมากมายเลย เพราะว่าพระองค์เนี่ยเป็นคนที่เปิดการสอนกฎหมายครั้งแรกในประเทศไทย และยังมีการทำอีกหลายอย่างอย่างเช่น มีการตั้งกรมพิมพ์ลายมือ เพื่อตรวจเส้นลายมือสำหรับเก็บพิมพ์ลายมือ และนอกจากนี้เนี่ยพระองค์อ่ะยังทรง ดำรงตำแหน่งหลายอย่างในการที่เกี่ยวข้องกับกฎหมาย ยังขึ้นดำรงตำแหน่งเป็นเสนาบดีกระทรวงยุติธรรม ที่ออกระเบียบเกี่ยวกับพวกกฎหมายต่างๆ เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงพระบิดาแห่งกฎหมายไทยเนี่ย จะต้องนึกถึงกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ หรือที่เรียกว่าวันละพี ซึ่งเป็นวันที่ต้องรำลึกถึงพระบิดาแห่งกฎหมายไทยนั่นเอง ส่วนคนอื่นๆไม่ใช่นะ ส่วนกรมพระยาดำรงราชานุภาพเนี่ยมีข้อมีความสามารถหลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นทางด้าน งานในราชการแล้วก็พวกการแต่งกลอนถูกไหม ส่วนคนอื่นๆก็ไม่เกี่ยวกับพระบิดาแห่งกฎหมายของไทย สรุปนะ พระบิดาแห่งกฎหมายของไทยต้องตอบข้อหนึ่งคือกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์นั่นเองนะ